เมื่อคืนนั้นค่ะ ราคาทองคำร่วงค่อนข้างแรงนะคะ ที่ตลาด Gold Spot New York ค่ะ ที่สำคัญนะคะก็เป็นเพราะว่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้น สืบเนื่องจากการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ที่สหรัฐอเมริกาออกมาแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยทำเอาราคาทองคำนั้นร่วงลงไปค่ะเช้าวันนี้นะคะ ทองคำนั้นเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 1,000 กับอีก 67 เหรียญเท่านั้นเองค่ะทิศทางราคาทองคำหลังจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร bottom แล้วหรือยังนะคะ คุยกับผู้เชี่ยวชาญค่ะ คุณพรรณงาม อารยวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพรรณงามคะ
สวัสดีค่ะ
คุณพรรณงามว่าโอ้โหราคาทองคำร่วงลงมาแรงแบบนี้เนี่ย bottom แล้วหรือยัง
ในช่วงนี้นะคะราคาทองคำก็เป็นแนวโน้มขาลงนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องรอดูการสร้างฐานให้ได้ก่อนนะคะซึ่งแนวรับสำคัญก็จะอยู่ 1,050 เหรียญถึง 1,040 เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าหากว่าอ่อนตัวเนี่ยยังมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาได้อีกนะคะ
ค่ะ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างคะที่จะทำให้หลุดระดับ
ค่ะก็คือถ้าตรงบริเวณแนวรับ 1,050 เหรียญเนี่ยมีการสร้างฐานได้นะคะตรงนี้ก็อาจจะเอาได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมของสหรัฐอเมริกานั้นยังถือว่าเป็นปัจจัยที่นักลงทุนให้ความสนใจหรือเปล่าคะ
ค่ะ พูดอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะพอดีไม่ได้ยินนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ยังถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญสำหรับนักลงทุนทองคำที่ให้การจับตาอยู่หรือเปล่าคะ
ในประเด็นเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐนะคะก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ราคาทองคำร่วงลงมาในช่วงนี้นะคะรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างดีด้วยนะคะก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังปรับลงอย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีแนวรับที่บริเวณ 1,060 แล้วก็ 1,050 เหรียญนะคะส่วนแนวต้านก็จะมีที่บริเวณ
ค่ะ
1,075 แล้วก็ 1,080 เหรียญค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้นักลงทุนที่อยู่แนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวเนี่ยเราก็ให้ สามารถที่จะเข้าซื้อได้นะคะบริเวณแนวรับนะคะ 1,060 เหรียญแต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยเราก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านค่ะ
ถ้าเกิดว่าฝั่งขา short ล่ะคะ ตอนนี้มองเรื่องของ downside อันนี้จำกัดแล้วหรือยังคะ ถ้าอยู่ฝั่งขา short ยังพอได้อยู่ไหมคะ
ค่ะสำหรับในเรื่องของ ถ้าจะเปิด short เนี่ยก็คือดีดตัวขึ้นนะคะแล้วก็เปิด short ที่บริเวณแนวต้านค่ะ
ค่ะ ถ้ามองกันแบบนี้แล้วความกังวลของนักลงทุนในเรื่องของสถานการณ์ก่อการร้ายในประเทศฝรั่งเศสยังเป็นปัจจัยที่สำคัญอยู่ไหมคะ
สำหรับในเรื่องของการก่อการร้ายที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยในช่วงใจหนุนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่านักลงทุนก็มีการขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมา แล้วก็เข้ามาถือสินทรัพย์เป็นทองคำแต่พอสถานการณ์ก็ทำให้มีการขายทองคำแล้วก็กลับไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ไม่ได้มีผลกับราคาทองคำแล้วค่ะ
เอาละค่ะชัดเจนนะคะขอบคุณคุณพรรณงามมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะคะไม่ว่าสินทรัพย์นั้น จะเป็นสินทรัพย์ประเภทอะไรทองคำก็เช่นเดียวกันค่ะวันนี้แนวรับอยู่ที่ 1,000 กับอีก50 เหรียญนะคะที่คุณพรรณงามให้ไว้ส่วนแนวต้านค่ะ 1,075 เหรียญค่ะคงจะต้องติดตามกันนะคะว่าที่สหรัฐอเมริกาถ้าเกิดว่ามีการประกาศผลการประชุมดักต่างออกมานะคะรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันทองคำนะคะในขณะที่ปัจจัยบวกสำหรับทองคำตอนนี้เห็นทีจะหาไม่ค่อยได้แล้วละค่ะเพราะว่าเรื่องของก่อการร้ายในฝรั่งเศสนั้นนักลงทุนยังไม่ค่อยให้ความสนใจนะคะ